ตก
แม่ถ่ายวิดีโอ
อดกิน
เก็บวิวบรรยากาศรอบๆมาฝากค่ะ นี่เที่ยงครึ่งปะ
ไปแม่เที่ยงครึ่งแม่ไปรอเลย
จ้ะ
ไปรอหนึ่งเรียกพ่อมา
โอ้ เรียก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  เด็กๆ เขาจะมา เขายังถ่ายรูปอยู่ นี่ประตูทางเข้า
ถ่ายทุกไอ้นี่เลยนะ มุกอยู่ตรงกลางแม่จำไว้ว่ามุกอยู่ตรงกลาง
จ้ะ
อะไรอ่ะเนี่ยอันนี้คือเวทีใช่ไหมแล้วแม่มาทางนี้อันนี้คือฝั่ง
ค่ะ
แล้วอันนี้คือวาวาคือเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วมุกก็อยู่ข้างๆวาวา
จ้ะ
แล้วตอนสุดท้ายก็มีเปลี่ยนแถว พี่เขาอ่ะเฮ้ยแม่ดูเองละกัน
จริงเหรอ
ไม่พูด ปิดกล้อง
บ๊ายบาย